สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์ แทรกเตอร์ นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดต รีวิวรถแห่ตัวเองนะครับ ก็เป็นรถแห่เล็ก ของทีมงานผมเอง ก็เดี๋ยวพาชมขุมพลังที่ใช้ครับ อยู่แถวบ้านผมก็จะเน้นเป็นรถแห่เล็กนะครับ เล่นสดครับ วันนี้ก็จะมา บิวบิวใหม่ ขุมพลังที่ใช้นะครับก็เป็น วอเทคนะครับ สามพันหก เอาผ้าคลุมไว้ก่อนครับ ฝนตกวันนี้ ขยายก็ ขับเบสเป็นวอเทคนะครับ ขับกลาง เล่นสามทางนะครับ กลางแหลมก็เป็นขยาย ช่างเอสเพชรบูรณ์ขยายประกอบนะครับ มอนิเตอร์สองใบนะครับ ปากสิบสอง แล้วก็เสียงกลางสี่ใบปากสิบห้า แล้วก็เสียงแหลม สี่ดอกครับ มิกที่ใช้ก็ เป็น เอ็กซ์ แอร์ สิบสองครับ เต็มพอดีเลยแล้วก็ คอร์สเป็น ดี บี เอ็กซ์ ครับ สภาพก็จะ รกๆหน่อย เริ่มจะมีงานเข้ามานะครับ เริ่มจะใกล้จะออกพรรษา ก็เลย เอารถแห่มา เตรียมความพร้อม ส่วนเครื่องปั่นอยู่บ้านนะครับ เครื่องปั่นไม่ได้เอาขึ้นรถมา เครื่องปั่นก็เป็นเบนซินครับ เจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ ส่วนตู้ที่ใช้ก็ เป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบปากสิบแปด ดอกโปรพาร์ทครับ ฝนตกก็เลยคุม ส่วนเสียงกลางเป็นดอก P Audio นะครับ ปากสิบห้า สี่ร้อยวัตต์ ชาวบ้านผมก็จะนิยมรถแห่ รถแห่เล็กครับ เดี๋ยวก็จะติดเครื่องครับ เป็น ใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ผมจะเน้นสดทุกอย่างนะครับ ไม่มีดีโฟ เน้นสไตล์ธรรมชาติ มอนิเตอร์เป็นปากสิบสองครับ แหลมต้องแปดเหมือนกัน ก็เลย ให้เด็กน้อยมาหัดตีกลองเล่นก่อน ยังไม่ได้ รื้อลงจากรถ รับงานเฉพาะ เขต เพชรบูรณ์ครับ ตัวรถก็ทำเองครับ ส่วนตัวเสียงกลางก็จะเป็นลิฟต์ ดึงขึ้นครับ เป็นสลิงมอเตอร์ไฟฟ้า แบตสิบสองโวลต์ ตัวนี้ก็ทำเอง เดี๋ยวปีนี้จะบิวใหม่ครับ ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับผม เบ็ดหกใบนะครับ เดี๋ยวประมาณอีก สองสามวันเดี๋ยวจะ มาฟังเสียงกันนะครับ